สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คืออนาคตความรัก Random EP ที่ 29 แล้วนะ เดี๋ยวเรามาส่องอนาคตความรักของคุณกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกอยากส่องอยากสปายอนาคตความรักของเราก็กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ สำหรับดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิปนะคะ หินมงคลวัตถุมงคล ลิงก์อินสตาแกรมใต้คลิป ท่านใดสนใจลูกปัดนำโชค แบบสุ่มนะคะ รายละเอียดใน Instagram นะ อาจารย์ซันจะเป็นคนเลือกให้ 1 ฟรี 1 รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเอาไปถวายหนนี้นะคะหนแรกครั้งแรกจะถวายพระศิวะที่เทวาลัยใหญ่ก่อน แล้วก็ไล่เรียงแต่ละองค์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านใดสนใจจะร่วมบุญ แล้วก็ นำของถวายต่อเทพฮินดูนะคะ อ่านรายละเอียดใน Instagram ได้เลยนะ ไว้เดี๋ยวอาจารย์ซันจะมาทำเป็นคลิปแนะนำอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอทราบอนาคตความรัก สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ค่ะ Main Energy หลักของคุณ เป็น5ไม้เท้า แหมมีเหตุจะต้องสับสนวุ่นวายใจเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เรื่องมีคนจะมามอบความรักให้ ทำไมถึงต้องวุ่นวาย คิดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งเห็นไหม มากกว่าหนึ่งจริงๆด้วย ลางสังหรณ์มันแม่นนะ <laughs> มากกว่าหนึ่งจริงๆนะคะ แต่ว่าคนคนนั้นนะคะ อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันทั้งคู่นะคะ เป็นความรักที่มั่นคงที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิต บังเอิญอะไรขนาดนี้ดูสิ มีอัศวินถือถ้วย อัศวินถือดาบ คิงถือเหรียญ แล้วก็คิงถือดาบ ดูสิคะ ดีมากทีเดียวแหละ แล้วยังไงต่อนะ หน้าที่คุณก็คือต้องตัดสินใจเลือกนะ ซึ่งอาจารย์ซันดีใจที่ครอบครัวเรามีโอกาสเลือกนะคะ ในหลายๆครั้งอ่ะ ไม่ค่อยจะอยากเลือกกันเลยอ่ะ <laughs> นะ ชอบทึกทักใช่ไหม เอาล่ะ ยังไงก็ต้องผ่านบททดสอบจาก Universe ไปให้ได้นะคะทุกท่าน บททดสอบของการที่เราจะเลือกนี่แหละ นะคะว่าเราอะชัดเจนกับตัวเราเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ ด้านหลังสำรับเป็นมูนปวดหัวเพราะต้องตัดสินใจเลือกไม่เป็นไรหรอก <laughs> นะเพราะว่ามันเป็นชะตาของคุณนะคะไพ่โชคชะตาขึ้น มาว่ากันเลยลุยกันเลยจ้าหนนี้อนาคตความรักของคุณอาจจะต้องปวดหัวกับการที่จะต้องตัดสินใจเลือกอ่านให้เป็น2กรณีนะกรณีแรกคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนเดิมๆที่เคยคุยอยู่ด้วยหายไปแล้วกลับเข้ามานะคะแล้วก็เป็นคนใหม่นะคะที่ไม่เคยคุยมาก่อนแต่ว่าหน่วยก้านดีนะหน่วยก้านดีนะอาจจะต้องดิวกับพลังงาน2พลังงานนี้ แต่ถ้าว่าพลังงานใหม่ที่จะเข้ามาค่ะจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามากน้อยกว่าคุณมากนะอายุน้อยกว่าพลังงานเดิมๆที่คุณเคยดิวด้วยนั่นเองนะคะก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกคนต่างอายุกันละคนนี้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ เชื่อลางสังหรณ์ของคุณมากๆนะคะเชื่อลางสังหรณ์ของคุณเยอะๆคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะทีนี้คนเดิมๆที่กลับเข้ามาค่ะเขาคิดอยู่นานแล้วล่ะคิดทบทวนอยู่นานแล้วนะคะตัดสินใจอยู่นานแล้ว ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเล่านะ move on จากคุณเป็นวงกลมนะ ยังไงก็ตามกลับมาดีกว่ากลับมาคราวนี้มาขอโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะทำให้คุณปวดหัวเพราะอะไรเพราะเขาจะมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับพลังงานใหม่ๆนะคะที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ เป็นเด็กก็จริงแต่เป็นคนคลั่งรักพร้อมดูแลพร้อมเทคแคร์พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เขาอาจจะพยายามอย่างมากจนทำให้คุณใจอ่อนนะคะจากตอนแรกคุณไม่เคยคิดจะรักเด็กนะแต่ว่าพอเจอความพยายามของเขาความตั้งใจจริงของเขากลายเป็นว่าคุณใจอ่อนไปเลยนะสินะ <laughs> ทีนี้จะทำยังไงล่ะจารย์ซันช่วยได้ไหมต้องตัดสินใจเลือกเองดีๆนะคะเพราะหนนี้ค่ะ การกลับมาของคนสองคนการที่คุณจะได้เจอคนสองคนเนี่ย มันเป็นวาระแห่งโชคชะตานะคะมันเป็นโชคชะตาที่คุณทั้งคู่ผูกพันกันนะก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้าเรา2 3 2 3คนนะคะณจุดนี้นะสำหรับทุกท่านนะคะ Moons ก็อาจจะปวดหัวหน่อยแต่ไพ่ Moons มันไม่ได้เป็นไพ่ของปวดหัวเครียดอะไรอย่างเดียวหรอกมันเป็นไพ่แฝงไปด้วยจิตวิญญาณนะคะภาพสะท้อนตัวตนความรู้สึกของคุณดังนั้นอย่างที่จันซันบอกนะว่าให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดีว่าคนไหนรู้สึกเอ๊ะคนไหนรู้สึกไม่เอ๊ะ คนไหนต่อมเอ๊ะทำงานมากที่สุดให้ใช้เวลาดูเขาเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งรีบเลือกอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ความรักหนนี้ต้องดูกันยาวๆไปแล้วก็ใช้เวลา แล้วคุณจะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่ไพ่เป็น guideline ให้ได้ว่า ใครคนนั้นที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ เขาคนนั้นจะทำให้คุณมีความอบอุ่น มั่นคง มั่งคั่ง สบายใจ ชีวิตของคุณทั้งภายในจิตใจก็อบอุ่น สบายใจ รู้สึกปลอดภัย ภายนอกชีวิตของคุณก็สุขสบาย เพราะเขามาพร้อมที่จะมอบนะคะ ความสุขสบาย ไม่ว่าจะเป็นสบายกาย สบายใจ นะ ใดๆเลยก็ตามให้กับคุณ คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณก็เป็นคนที่พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสร้างครอบครัวให้มันมีความอบอุ่นมั่นคงในภายภาคหน้านะคะ คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะถือหลักว่าครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อคุณเป็นครอบครัวของเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่มีวันที่จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจ ลำบากใจนะคะ เป็นคู่เกื้อหนุนคู่อุปถัมภ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ หลายๆท่านอาจจะยังเจอ อาจจะกำลังเจอ อาจจะคุยอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนคุณผู้หญิง คุณผู้ชายของคุณจะเป็นคนที่พร้อมดูแล take care ให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงทั้งภายในและภายนอก ภายในจิตใจคุณก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจต่อการกระทำของเขานะคะ ภายนอกทางกายก็คือดูแลคุณในทุกๆเรื่อง ในเรื่องของการเงินสนับสนุน support คุณในเรื่องของการงานถ้าคุณต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะมีคนใดคนหนึ่งมาจากแดนไกลนะ คนใดคนหนึ่งจะเป็นคนแดนไกลที่คุณจะได้ประสบพบเจอนะคะ ในเร็วๆวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ หนึ่งในนั้นจะเป็นคนแดนไกลด้วยนะคะ แล้วก็พลังงานใหม่ที่เข้ามายังไงก็จะต้องเป็นคนอายุน้อยนะคะ เป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนที่ มีฐานะหน้าที่การงานมั่นคงมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ มาเจอคุณ คุณก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรสำหรับเขาเลย ดังนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลไปนะคะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำนะ อยู่ที่ 20% นะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดี ทีนี้ในกรณีของคนที่ไม่ได้มีเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะ ไม่ได้มีใครที่เคยคุยเคยดีลอะไรใดๆไม่มีตรงนั้นน่ะนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณจะได้ดีลกับคนสองคน ซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันนะคะ เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันที่จะเข้ามานะคะ ในช่วงเวลานับจากนี้ ในช่วงเวลานับจากไหนคะ 5 สัปดาห์นะคะ ไม่เกิน 5 เดือน มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ทั้งคู่ หรือหลายๆท่านอาจจะได้เจอแล้ว ถ้าได้เจอแล้วก็นับจากนี้อีกประมาณ 5 วัน ไม่เกิน 5 สัปดาห์ยังไงต้องมีการเดินทางมาหามาออกเดทมาสานสัมพันธ์กันเกิดขึ้น นะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยมีเบื้องลึกเบื้องหลังเลย New Energy ของคุณหนนี้ ทั้งสองคนจะเป็นคนอายุน้อยด้วยกันทั้งคู่ คนคนหนึ่งมากด้วยทรัพย์ มีทุกอย่างพร้อม คนคนหนึ่งเนี่ยก็มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็มีความอบอุ่นปลอดภัยมอบให้ ก็ตัดสินใจเลือกให้ดีว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในฝั่งของคนที่เป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ ภายนอกเขาดูใจเย็นนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่พร้อมบุก พร้อมลุย พร้อมสู้ พร้อมที่จะฟันฝ่า แล้วก็อาจจะเป็นคนแดนไกลเนื่องจากเป็น The Fool นะคะ ภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนขี้เล่นนะคะ ไม่ค่อยซีเรียส แต่ถ้าในเรื่องของความรักเขาไม่มีวันปล่อยมือแน่ๆนะคะ เป็นคนที่ฉลาดในการตัดสินใจ ฉลาดในการคิด ฉลาดในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เป็นคนโสดนะคะ พลังงานไม่เคยผ่านการมีครอบครัว แล้วก็มีฐานะในหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ การงานของเขาเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปมาระหว่างประเทศหรือระหว่างจังหวัดได้นะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพกายใจดีนะคะ เขาอาจจะสวยหล่อคล้ายๆแบบดาราอะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเงาหน้าเหมือนดาราบางคนที่เราชื่นชอบประมาณนี้ นะคะ ส่วนอีกคนนึงเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ สองคนนี้น้อยกว่าคุณประมาณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ บวกลบได้แหละ แต่น้อยกว่านะคะ ส่วนคนที่2พลังงานของเด็กถือดาบนะคะ พลังงานของอัศวินถือดาบขออภัยค่ะ อัศวินถือดาบเนี่ยจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างรวดเร็วนะคะ คือจะไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไป พอเวลาเจอคุณเนี่ยความรู้สึกชอบมันพุ่งขึ้นมาตัดสินใจเลยว่าจะเดินทางมาหา ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นก็จะมาหา แล้วก็จะชัดเจนแต่แรกคือจะขอเป็นแฟนเลย ขอคบขอคุย เปิดเผยทุกอย่าง เปิดเผยตัวตนจนทำให้คุณรู้สึก โห โคตรสบายใจเลย โคตรอบอุ่นใจ โคตรมีความสุขเลยนะ ดังนั้นกูก็ต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกคนที่เปย์จุกๆ หรือว่าคนที่มีความสุขในความมั่นคงในชีวิต แต่อาจารย์ซันว่าดีทั้งสองคนแหละ หน่วยก้านดีทั้งคู่ อยู่ที่ว่าหัวใจคุณมันไปทางไหน ก็อย่างที่บอก มูนออกมาบอกว่าให้สังเกตต่อมเอ๊ะนะ ว่าเราเอ๊ะกับคนไหนมากที่สุด คนไหนไม่ค่อยเอ๊ะเท่าไหร่เลย แล้วก็สามารถทุกอย่างลงตัวสบายใจอ่ะ เราก็ต้องเลือกคนนั้นเป็นคนที่จะอยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะที่เป็นอัศวินถือดาบเนี่ยเป็นคนโสดเหมือนกันด้วย แม้ว่าเขาเคยมีครอบครัวหรือผ่านการหย่าร้าง คนคนนี้อาจน่าที่จะไม่มีบุตร หรือว่าบุตรน่ะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับตัวเขาก็คือบุตรไม่ได้อยู่กับเขา เขามีเงินมากมายเพียงพอ เขามีธุรกิจมากมายเพียงพอ ที่จะสามารถดูแลครอบครัวเดิม แล้วก็ดูแลครอบครัวใหม่ที่เป็นคุณได้ สังเกตให้ดีนะ มันจะต้องตรงตามนี้ ถ้าใครแอะมาว่าผมมีลูกผมไม่มีเงินพอที่จะ offer คุณมาหาผมอันนั้นน่ะบล็อกลูก นะคะบล็อก แม้แต่ตัวเองลูกยังดูไม่ได้แล้วจะมาดูอะไรเราได้ล่ะนะคะ ทุกอย่างทุกสิ่งต้องตรงตามไพ่นี้นะ ก็คือว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ทั้งสองพลังงานนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณไม่ใช่คนที่จะสร้างความเดือดร้อน แล้วก็ไม่ใช่ประเภท money talk นะ อะไรก็จะมาขอแต่เงินไม่ใช่ แต่คุณก็สามารถให้เขาดูแล take care เขาได้ ในส่วนของความที่เราจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ เขาจะเป็น เรียกได้ว่าสาย support ที่ดี เงินที่คุณให้เขา เขาจะแอบเก็บมาให้คุณด้วยซ้ำไปนะคะ คุณผู้ชาย แต่ว่าสองพลังงานนี้คุณต้องเลือกแหละนะคะ เปจุกเปฉ่ำนะคะ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ กับอีกคนนึงนะคะ มีทุกอย่างให้คุณรู้สึกอบอุ่น มั่นคง สบายใจภายในจิตใจนะคะ ปลายทางข้างหน้าอนาคตความรักของคุณมันจะมีแต่ความสุขก่อนจะถึงตรงนั้น จะต้องปวดหัวซะก่อนนั่นเอง นะ คุณจะต้องปวดหัวในการตัดสินใจเลือกซะก่อนนะคะ ในปลายทางข้างหน้าถ้าคุณตัดสินใจเลือกดีแล้วแล้วก็นะคะ Divine Timing คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานอยู่แล้ว มีเกณฑ์จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวดูสิคะ ไพ่ Celebrate ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นสี่ไม้เท้ามาบอกว่าเนื้อคู่สองคนนี้นะคะ จะเข้ามาเขย่าต่อม <laughs> เขย่าต่อมความต้องการของคุณ ความต้องการอะไร ความต้องการที่อยากได้คู่อะค่ะ ที่เราเคยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อะ หรือที่เราจดไว้ใน Dream List นะคะ จะมาเขย่าตรงนั้นน่ะ ว่าคนไหนอะ ที่จะสามารถเป็นคนที่ใช่ของคุณมากที่สุด อันนี้ก็ง่ายนะ ไป checklist ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าบังเอิญว่าทั้งสองคนนี้พลังงานเขาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็เลย ตอบยากเลยทีนี้ ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ หรือจะมาจุเช็คส่วนตัวก็ได้ ถ้าใครประสบปัญหานี้อยู่ก็ลองเช็คส่วนตัว เช็คพลังงานส่วนตัวดูก็ได้นะคะ เป็นความปวดหัวที่น่ายินดีแหละนะคะ ที่คุณจะได้มีโอกาสเป็นฝ่ายเลือกสักทีนะ หนนี้สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าหนึ่งในนี้หรืออาจจะทั้งสองเกี่ยวเนื่องกับแดนไกลด้วยกันทั้งคู่เลย คนที่เป็นอัศวินถือดาบนะจะเป็นคนที่รูปร่างสูงมาก ผิวขาวแล้วก็ จะค่อนข้างแบบ รูปร่างรูปลักษณ์เขาเหมือนพวกในแบบนางแบบเนาะ จะเป็นคนชอบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเท่ smart นะ ส่วนฝั่งของอัศวินถือถ้วยเนี่ยพลังงานเขาก็คือจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สุขุมลุ่มลึกนะคะผิวออกไปทางขาวเหลืองหรือว่าผิวอาจจะเข้มประมาณหนุ่มอิตาลีหรือว่าประมาณสาวลาตินได้นะคะแต่ว่าก็สวยหล่อด้วยกันทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะว่าหนนี้ คุณจะนำพาชีวิตคุณไปอยู่กับใครในท้ายที่สุด นะคะถามว่ามีเกณฑ์ได้โกอินเตอร์ไหมมีเกณฑ์ได้โกอินเตอร์นะคะหลายๆท่านถ้าอยากแต่งงานอยากได้คู่สมรสเป็นชาวต่างชาติแล้วได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศคุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนที่สุดเลยขอเพียงแต่ว่าตัดสินใจเลือกให้ดีการเจอกันของสองคนนี้เป็นอย่างไรนะ ทั้งสองคนน่ะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางด้วยกันทั้งคู่หรือถ้าเจอกันแล้วมีเกณฑ์การเดินทางมานะคะ แล้วก็ผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ 30% ค่ะแต่ถ้าใครอยู่ในเว็บเดทอยู่แล้วก็มีโอกาสเจอด้วยเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวจิตจะตกหมดเลยนะคะเอาเป็นว่าเปิดประตูไว้ทั้งสองทางออกข้างนอกก็ออกนะคะเว็บเดทเราก็เข้ารับรองได้แน่ได้เร็วด้วยนะคะเอาล่ะน่าที่จะครบถ้วนเป็นกำลังใจให้แหมคลิปนี้ดีต่อใจจริงๆนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ